กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่น้องวิน้องวิว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะแม่น้องวิกะ สิคือการ แต่งเฮ็ดอยู่ครัวกินเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะแม่น้องวีสินำเสนอเมนูหยังนั้นกะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อกับแม่น้องวีกะ ตื่นแต่เช้ากะนึ่งข้าวแต่งอยู่ครัวกินเนาะพี่น้องก่อนที่ สามีจะออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว แม่เดี๋ยวพ่อน้องวิเพิ่นจะออกไปเฮ็ดงานแล้วเราก็ตื่นมา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำท่าเนาะพี่น้อง หดข้าวเราก็สุกแล้ว ส่วนข้าวเนาะ แต่อยู่ครัวกินแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะแต่งถ่า ส่วนข้าว ออกมาข้าวเรือ ซื้อลายเรือ ข้าวเหนียวหอมหอม เรียกงานประจำวันที่ต้องเฮ็ด แต่ละบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแม่ครัว มีในบ้านในเรือนก็ต้องแต่งอยู่ครัวกิน ฮ้อนๆ แช่ข้าวไว้ให้หมาน้อย เฮ็ดหยัง อะไรซีดมาเนาะพี่น้องเนาะซีด เฮ็ดน้ำตก น้ำตกเนื้อ ซีดมาตอนนึง ตกเนื้อมัน มากับขนมที่เนาะ แกงย่าง แกงย่างกับแบบสูตรแบบส้นดี พี่น้องเนาะเม่น้องวิก็มาซอยผัก ก็ต้องพี่น้องเนาะป้าบรรยากาศยามเช้าเช้าเลย ผักก็งามงาม สอยมาซอยผักเมื่อใส่ลาบไข่ก้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็งามเลยพี่น้องเลยพุ่นนะ ผักบัวหัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาแบบปลูกไก่เฮือนเลย เวลากินจะได้กินง่าย กับบรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ หอมป้อม ดึงเอาเลยดึงบอมทีที นี่สลับเนาะพี่น้องครับผักหญ้าก็ปลูกเองเนาะพี่น้องว่าบ่ต้องซื้อ ปลูกกินธรรมชาติ เนาะพี่น้องบัดนี้จิ้นเฮาก็คือสิ ได้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะ อืม เหี่ยม เหี่ยมเปียะแล้ว มั่งกำลังมั่ง เอามั่งมั่งพอดีพอดี เลยนะฮะ อะไรมันพอดีเดี๋ยวมันมีเสียออกจากหัน ดีสำลาวอ่ะ
เบิ่งหอมกุ่มๆแท้เดะ
เออ เอาพอดีสำลาเนาะ ไป อืม ทะลุจอมาได้บะ แห้งลายก็สิบ่สุก แห้งลายก็บ่แซ่บ สิพอเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อีกเมนูหนึ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้มน้ำกาแฟ ขาดบ่ได้อันนี้ตัวน่ะ กินมื้อ ฮอดฮอดฮอฮอฮอ โอ้ พริกขั่ว รสเผ็ดเนาะพี่น้อง พอเวียงมันแสบกระเพาะอยู่ มีหมกกอก มีมะนาวมีน้ำ เย็นอยู่เนาะ ก้อย เมนูง่ายๆเนาะ อ่า นี่ เรียบร้อยก้อยซุป เมนูง่ายๆ พี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้ว กับสมพักพักขันเมื่อวานนี้ ไปเบิ่งนั่งเนาะ ลองทำเพื่อยุดเลย
มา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 เอฟซีเอฟซีเด้อขออืมหนาวหนาว
ต่อมาต่อ มาดีเทื่อเด้อ กินกิน เอา มันก็แซ่บอยู่
หนาวหนาวหนาว
กินคู่กินคู่มือก็บอกว่าบ่แซ่บคู่มือโอ้ย
ดีวะ
พิตตี้ พิตตี้มา เลย ยังแล้วเอาหกสิบโมงคุณ ไปคุณสาวนะ
มาพี่นะ มากินข้าว น้องบายดีครับ เห็นไหม
กินแล้วว่าลูกเขา
บายดีไปลุงกันไหม
หายแห้งเลยดิ ฉันให้
มาบายดีไปลุงกัน
ให้แม่มาปะ เมื่อเฮือนยาเช้านี้
มา บายดีไปลุงกัน มา
หายแล้วหายแล้ว แม่มาปะดิ แม่มาปะแล้วเพิ่นให้บัดนี้
มาป้าป่ะ
มาแม่บอกว่าแม่ขอโทษว่าแม่บอกป้าอะไรบัดนี้มะ
ถ้าปล่อยชื่อเสือหมูเด้งมาให้หน้า
แม่พ่อผมช่วยเสือหมูเด้งมาหายนะฮะ
ได้พ่อเสือหมูเด้งนะ
คือแบบคนนี้อ่ะ ปกติเป็นใส่อยู่บ่ บ่ใช่
เนี่ย
บ่จ้ะ อืม ลองเบิ่งสินะแซ่บๆก็ได้ก็ลองเบิ่งเนี่ยข้อยก็บ่เคยเฮ็ดคือกัน ข้อยเห็นมัน ข้างขวดตะกี้อยู่ข้อยก็เทลง ลองเบิ่ง เอาไหมลูก อิ่มแล้วอิ่มแล้วอีหลานกินกับยังลูก ฮะ อยากเปิดเพลง เปิดแล้ว เปิดแล้วอ่ะ ชินจ้ะ โอ้ชินจ้ะ ชินจะออกมา อืม ไป อืม
ใจดีก่อนนะใจดีก่อน
เดี๋ยวสิ
สวัสดีป้าลุงก่อน
ป้าลุง
ป้าลุงเอ้ย
เปิดเพลงก่อน
เป็นยังกินตายกินอยู่
ถ่ายคลิปแล้วก่อน กินข้าวมาก่อน กินได้
กินอยู่ไหน อยู่นั่นเนี่ย
แล้วจะไม่เห็นไหมัน มันต้องใส่สัญญาณก่อน สัญญาณตรงนี้ อืม
นี่ไปกิน
มาอีกหนึ่งเมนูสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ
กินแท้
คือต้อง
ยังนี่
คู่มือคู่วันตัว้นี้
โอ หนุ่มเปี้ย
คู่มือที่ต้องกิน อ่ะ
โอ
อันนี้อันนี้ก็ของลูก
้จ้ะ
ของลูกอะไร มียังมียังเนี่ย
ได้ฮะ
พ่อน่ะเอาน้อย
พอไหนนี่
อันนี้อันนี้ แม่แม่ก็เอาน้อย ของวิวอะไร อยากกินหลายได้วิวเลย
ขนมแพ้มาไหน ต้องเช็คฉันบอก นะ นี่ พอกินข้าวนะ
ขนมเต็มปากบอกว่า แซ่บ เดี๋ยว ของฝากแม่น้องแจ็คสัน แม่น้องแจ็คสันเอามาฝาก มาจากกรุงเทพฯนั่นนี่ ไปได้เดือนเดียว บ่มีคนเอาลูก ลูกแล้วให้แม่เล่ากัดปวดแขน
ยังไม่ได้อุดรอทอง
ยังอยู่
หรือจะ
แล้วปวดแขนแล้วเอาลานมาได้ลานบัดลานดื้อ
เพลงบอกขาอุด
เยอะจักแล้วเรามีเงินเหรอ บ่มีเงินให้เราก็บ่ได้ไป อยู่ตามมีตามเกิดแล้ว แม่มันก็ไปได้เดือนเดียวทีได้พอได้เงินนี่ซังพอได้แต่ค่ารถแล้ว
อ่ะพี่น้องไหมเฮ้ย ออกหาเรียกก่อนไป
ไป
ทำงานก่อนทำงานทำงานตอนแรก
อืมรับบิวตี้ บิวตี้นี่นี่นี่เฮ็ดยังกับบิวตี้นะ ฮะ ไปดิปะลุง อ่า เอาพี่น้องเนาะกับชีวิตที่เฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละวันกับบ้านทำนี่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่น้องวิก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล
ส้บายด
วอ่าสีบายดีวัดกุฟูทุกคนสบายดีจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายป้าลุงนะลูก
สบายดีลูก โอ้ย
นั่น